จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดเล็กๆนะฮะมีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็มีพันไม้ นะที่อุดมสมบูรณ์ นะโดยเฉพาะไม้สักทองเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ถ้าพูดถึงไม้สักจังหวัดแพร่ต้องพูดถึงเรื่องของสักทอง นะฮะเพราะว่าต้นสักมันมีหลายพันธุ์แต่พันธุ์ไม้สักทองที่จังหวัดแพร่เนี่ยเมื่อเอาไปใช้ผลิตมันมีความแข็งแรงทนทานอยู่นานปลวกไม่กิน และนี้เนี่ยพระสงฆ์ก็มีความเกี่ยวข้องก็คือว่า ทำพิธีสืบชะตา เรียกว่าสืบชะตาต้นไม้และมีการทำพิธีบวชต้นไม้ ก็เกิดเป็นป่าชุมชนขึ้นมานะฮะเป็นป่าชุมชนขึ้นมาก็เอาผ้าสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาคือผ้ากาสาวพัสนี้เอาไปผูกติดแล้วเป็นสัญลักษณ์ว่าต้นไม้นี้ผ่านการบวชแล้วก็จะไม่มีการตัด นะฮะทุกคนก็จะยกมือไหว้ให้ความเคารพหมายความว่ารุกขเทวดาที่รักษาต้นไม้นั้นได้ทำการบวชแล้ว นะเมื่อทุกคนมีความเชื่อว่าต้นไม้นี้ได้บวชแล้วนะได้ทำพิธีแล้วเขาก็จะให้ความเคารพ ตรงไหนมีทำพิธีบวชแล้ว ตรงนั้นป่านั้นจะฟื้นขึ้น ภายในสามปีห้าปีก็ ต้นไม้ก็จะไม่ถูกทำลาย นะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะที่เอาประเพณีพิธีกรรมเชื่อมโยง เราต้องคำนึงถึงคำขวัญของจังหวัดแพร่อยู่แล้วว่าหม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระลอช่อแฮสีเมืองหรือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงาม เพราะนั้นก็เราชาวแพร่ทุกคนนะฮะจะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการ อนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งต้นไม้รักษาสิ่งแวดล้อม นะเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข